สวัสดีค่ะพี่น้องตอนนี้ก็อยู่กับช่องเอมมิกาละมุน OFFlClAL นะคะเตยหลังเตยลาแล้วเตยลาแล้วเตยลาแล้ว เราก็เตยลาเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ ก็ มาถ่ายอีหลาคือเก่าแต่ว่า
จ้อยไปซุ่มอย่างนี้จ้อย
<laughs> จมผู้เดียว <laughs> แล้วก็หอมหมูเน่าของเรา ไม่เน่าโผดเลยไม่อยากให้ทุกคนเห็น หมูเน่าของเรามันเน่าเกินไป แต่ถ้าซักแล้วมันจะเป็นกลิ่นใหม่ ไม่เอาไม่ชอบโอ๊ย กำลังใจพี่ๆอู้บรรยากาศสวยมากเลยค่ะ เหมือนฟ้าหลังฝน เมื่อคืนนี้ฝนรินนิดนึง นี่ฝนรินนิดนึงนะคะ รินไปประมาณฉาก เอ้ย ตีใดวะตี 3ตี 3แล้วก็จนถึง ตี 4แต่ก็ไม่ได้แบบว่าได้ถือว่าเปียกค่ะเพราะมันริน มันเอามาคักเลยค่ะพี่น้องเมื่อคืนนะ แต่งหน้าก็บ่เข้าเลยดู หน้าหนูเยอะละ เพื่อหยังนี่ เพื่อหยังนี่ <laughs> อันเขียวนางยักษ์ขึ้น ตุปูติปี
ใช่เวลาหลับเวลานอนไหมคนเพื่อนบ้านเขาว่ากันนอนกันมัน
มาแล้ว
ตอนเขาถ่ายคลิปมากันนอนนี่มันใช่ไหมน่ะ
มาแล้วมาแล้ว
เอากินบังให้พอใจ บังก็ไปกล้องกินบัง
สรุปเป็นกล้องหรือเป็นซุป
ใส่เสื้อไทยเป็นแถบสีดำเอ้ยสีดำก็สวยหนูอะแต่ว่าสีขาวสวยกว่า
จะทำมาหากินได้ไหม
อะไรนะคะ
สรุปได้คือว่าโทษ
ได้คืนไอ้เตยเอามาให้ <laughs> อันโทรศัพท์หนูตกอยู่อัน อยู่ไสก็พอ โรบินฮูดโรบินสันบุรีรัมย์จ้ะ มื้อนั้นไปเบิ่งหนังแล้วโทรศัพท์มันเหียกระเป๋า
เออบัดนี้เขาเก็บไว้ได้
แม่นจ้ะอยู่ในโรงหนังนั่นแหละ ดีอยู่พอมือนั่นใส่ซื้อซิมใส่พอดี คันแม่นนั่นโทรบ่ได้
ใครอยู่เขายังคืนอยู่
ได้แค่อยู่ได้ขึ้นอยู่ไอ้เตย ถ้าแม่นบ่แม่นบุรีรัมย์ล่ะพ่อ ถ้าแม่นบ่ได้เฮียอยู่บุรีรัมย์บ่ได้คืน
โน่นมันให้
เออ
นั่งก็นั่งซื่อๆมันมีประโยชน์
จากเนื้อ บ่ฮู้ว่ากล้องไผเนาะ
พี่เนี่ย
บ่ฮู้ว่ากล้องไผก็ยิจัดให้แล้วเว้ย
เอ้า
แม่มันคงมีรอมีข่อยผู้เดียวขนาด
ชิว
เห็นพ่อใหญ่โชคเป็นผู้เอามาวางเนาะ
กับแฟนทำไงได้
แล้ว ไอ้สิไอ้เขาสีมานี่เนาะ
พ่อใหญ่โชคเป็นผู้เอา
จัก จักชั่วโมงเลยหาชั่วโมงเราไป
ดีนะ
พลังน่าจะเหลือยิ้มแฉ่งเลย
ว่าดีๆนะ
เท่าไหร่ได้ไป
เนี่ยว่าดีๆนะ
ความลับไหล
แม่ไม่ได้โอ้ยทายบ่ได้
ความลับไหลดี
เป็นอย่าง
ความรักไม่เคยมีในโลก
นี่ได้เจ้าเลย
เดี๋ยวพ่อนนท์ก็จะเป็นสปอนเซอร์ให้
เพราะว่าสังกะสีปีไหนเป็น LED มันแล้วเนี่ยปี69
อุ้ย ปีหน้าสังกะสีจะเป็น LED ทั้งหมด
เฉพาะสามงานที่ เจ้าภาพยี่กั้งอยู่เลย
เป็นหน่อยอึ่ง
เป็นกระจกความเด้แบบ
ไปเป็นเจ้าภาพนะ อันเป็นเจ้าภาพแต่กรุณาได้เอาห้องน้ำเขาจะหาให้แน่น้ำผ้าเขาจะหาให้น้ำ
พ่อลกทง
เสียมจอบมีไว้ให้
ก็แม่นว่าหาอย่างห้องน้ำคุณอร่อยไรพันไรบ่เอาเลยฮะ อะไร
เสียงโบราณลก
เจ้าภาพนะหาของน้ำให้เนี่ย
ผมมีได้มีไปละปอก
เอาไปแก้
ไปแล้วปอกแกงกา
เอาไปแก้ดากเอาแก้กระติกปักดาก
แล้วเธอก็ใบผมหักเสร็จ
ไปยังก่อน
ใบผมหัก
อย่าง
แสดงว่าเคยเลยแหละ
เคยแล้วเนาะ
ไปเกียร์ไปหน้าแม่บ่มีน้ำเนาะบ่เอาไปเก่ง
ไม่เก่งกา แล้วเธอแกบอก
เชื่อฝรั่งก็ไม่เห็น
อะ
ใช่เดี๋ยวดอกว่าไม่หนา
เอาก็เคยอีหลีได้สมัยกี่
คนอีสานนี่เอาร้อยทั้งร้อยรุ่น
แล้วเธอไปขี่ไปเบียดกล้วยเนาะปวดขี่ มันบ่มีได้ใส่ไม้แกงเรื่องเอาไปใหม่
ลองใต้อย่างเดียวบอกกันใช่ลองใต้
ไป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 
แล้วไม่กินข้าวก็ว่าเรื่องกิน
ไปทำไปไหนมา
อันนั้นไปซักเหรอ
โบราณโบราณมันไปซักทางไกลแล้ว
คนละอันคนละอันคนละ
เอาอันนั้นไปมานะ เอาแขนมาน้ำบอ แขนชมพูอยู่ใส่ เอาไปซักน้ำเจ้าของก็จะซักเอาไปซักน้ำ
โอ้ใส่เสื้อไทยรถแห่แล้วมันนี่เนาะ
เจ้าของจะไปซัก
เสื้อสีดำเอ้ยพอสักไข่หนูเอาสีดำซะเหมือนนั้นงาม
เสีย
อุ้ยหิมะตก
บ่แม่นตัวล่าสุดไหนตัวไอ้มื้อนั้นไหม
เดี๋ยวหิมะตกเต็มเลยอ่ะ เหมือนเราลำอยู่เมืองนอกเลยนะลูกเนาะหิมะเต็มผมเลย
เอาอหย่างไรนี่
คือว่าเสียมีแห้ง
ไปทางไหนล่ะ
ทางมาอยู่คอยพุทธสรุป มันน่าจะเป็นบุญเดือนสี่แห่พระเวท
พระเวสสันดรนิชาโด
คือทางนี้ไหนบ่นี่เออมันมีทางขึ้นอยู่ดิ
อย่าไป
เอาแม่นบ่โอ้มันตีอย่าปะ
สาวว่าวได้นี่
บ่ว่าแต่เหี่ยว
นอนดมบนคืนกับบ่เจ้าดมได้ยมดีขนาด
เราผู้หนึงแหละที่ไม่อยู่
เอามาแบ่งหนู
แล้วผมไปอยู่นะแม่คนนอนดมบนคืนน่ะแม่
บาท
นอน
แต่ยังกินไหม
เย็นชื่นใจขึ้นมาขาย พุ่นคือทั้งพุ่นทั้งหนาพุ่นทั้งยังก็กล้าขึ้นหัวเขาบดี
เออเออ
เป็นยังไง
ทีนี้ครับปวดเงาค้านี่
ค่ะพี่น้องค่ะหนูก็จะได้ไปรถแล้วค่ะขอฝากพี่น้องไว้เพียงซ้ำนี้ด้วยค่ะไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะมื้อแรงเรียนอยู่ที่
ออกหน้าจอยเร็ว
พ่อมื้อแรงเรียนอยู่ไสเกาะ
ปทุมรัฐ
ปทุมรัฐไม่รู้
กิโลวันซิตี้
ซิตี้เออเออนั่นแหละ ก็เจอกันที่ปทุมราชจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ พี่น้อง พี่น้องคะพอกันไม่คลิปหน้าเด้อค่ะ